เรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแก้ก็คือเรื่องสลาก เพราะเรื่องนี้ผมถนัดที่สุด และผมรู้ปัญหามันมากที่สุด นะครับ
หนึ่งเดินเกมแพ้ชนะนิรโทษกรรม ต้องแก้มาตราหนึ่ง สองนะตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาก็เป็นคนกลุ่มเดียวกันกลุ่มสามนิ้ว นะถามว่าเป็นประโยชน์เพื่อใครก็ประโยชน์พวกเดียวกันนะตอนนี้ก็เริ่มมีการตั้งกรรมการสอบอาหารในสภาผู้แทนราษฎรไปไปมามาเกี่ยวข้องกับม็อบสามนิ้วนะพรรคการเมืองเดียวที่ไม่ลงชื่อในการสอบสวนเรื่องนี้กลับกลายเป็นก้าวไกลไปไปมามาโป๊ะแตกโป๊ะแตกโป๊ะแตกมากขึ้น ที่สำคัญไปมากกว่านั้นสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นี้นะครับมีความชอบธรรมไหมก็มีความชุมนุมประท้วงพยายามเรียกร้องโน่นนี่นั่น เพื่อสร้างเป็นประเด็นทางการเมืองแต่ที่น่าสนใจคือสื่อมวลชนไม่ให้ความสนใจนะครับและพยายามจะใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือปลุกกระแสเพื่อให้ชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็แค่นั้นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องของนอทที่จะตั้งพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคเปลี่ยนนะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นม็อบสามนิ้วฮะก็มีการถอนประกันตัวเองเพื่อเรียกร้องให้มีการปล่อยเพื่อนเราสิ่งนี้คือกลยุทธ์ทางการเมืองเท่านั้นไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ด้วยความตั้งใจในการแก้ปัญหาสลากแพงให้ได้นะฮะผมคิดว่ามันจะต้องทำผ่านนโยบายทางการเมืองที่ได้รับความเห็นชอบและสนับสนุนจากประชาชน ดังนั้นผมจึงเตรียมตัวทำงานการเมืองไว้นานแล้วภายใต้ชื่อพรรคเปลี่ยน ซึ่งผมได้ยื่นจดแจ้งจัดตั้งพรรคตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจองชื่อไว้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสี่ นะฮะเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างเราเลยเตรียมไว้นะครับ ขณะนี้นะฮะอยู่ระหว่าง รอกกต.ประชุมรับรองพรรคการเมืองนะฮะ พรรคการเมืองของเราก็ อยู่ในขั้นตอนนี้นะฮะยื่นขอจัดตั้งอยู่ระหว่างตรวจสอบ นะครับ เร็วๆนี้นะฮะผมจะเปิดแพลตฟอร์มให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นเพื่อกำหนดนโยบายพรรค โดยพรรคผมเนี่ยเน้นการเป็นปากเป็นเสียงพูดถึงและแก้ปัญหาที่มีอยู่ในสังคมไทย ใครไม่กล้าพูดใครไม่กล้าแก้เดี๋ยวผมขออาสาทำเอง นะครับเราจะฟังเสียงประชาชนแต่แน่นอนล่ะเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแก้ก็คือเรื่องสลาก เพราะเรื่องนี้ผมถนัดที่สุด และผมรู้ปัญหามันมากที่สุด นะครับ สำหรับสมาชิกคนสำคัญของพรรคนะเมื่อกกต.ประกาศรับรองพรรคแล้วเราจะเปิดรับสมัครแล้วก็จะแถลงข่าวต่อไปนะครับ ก็ฝากด้วยนะฮะสำหรับทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะเปลี่ยนทุกกำลังใจของท่านเป็นหนึ่งคะแนนเสียงนะครับ เราตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาไม่มีอุดมอุดมการณ์ทางการเมืองหรือซ้ายหรือขวาใดๆทั้งสิ้น ผมเจอปัญหาตรงไหนผมชอบแก้ปัญหาผมก็จะขอมาอาสาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น
ถ้าทุกคนได้เห็นคลิปนี้นะคะ ก็แสดงว่าพวกเราทั้งสองคนได้ทำการถอนประกันตัวเอง แล้วก็ จะถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นว่า พวกเราเนี่ยได้คิดกันมาอย่างถี่ถ้วนแล้ว แล้วก็การแลกอิสรภาพครั้งนี้ของพวกเราเนี่ย เราต้องการที่จะส่งสารไปถึงกระบวนการยุติธรรม แล้วก็ พรรคการเมืองทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นความบ้าอำนาจ ความหลงทะนงตนของศาล ทั้งไม่ให้ประกันผู้ต้องขังคดีทางการเมืองจำนวนมาก แล้วก็ยังมีหน้ามาเรียกไต่สวนถอนประกันด้วยตัวเองอีก จนหลักนิติธรรมเนี่ยมันพังทลายไปหมด อิสรภาพที่ให้มาเนี่ย ศาลอย่าริอาจปริปากว่าอิสรภาพนี้คืออิสรภาพที่แท้จริง เพราะอิสรภาพที่พ่วงมาด้วยเงื่อนไขที่ลิดรอนสิทธิและเสรีภาพแบบนี้เนี่ย มันคืออิสรภาพจอมปลอม เพราะฉะนั้นเราพร้อมที่จะแลกอิสรภาพจอมปลอมนี้เนี่ย กับอิสรภาพที่แท้จริงของเพื่อนเรา
รวมถึงนักการเมือง ที่ไม่มีจุดยืน ไร้กระดูกสันหลัง หลงละเมอในอำนาจต่างๆ ยอมหมอบกราบและ ละทิ้งความเป็นมนุษย์ พวกเราจะมาเพิ่มกระดูกสันหลังให้พวกท่าน รวมถึงกระบวนการยุติธรรม โดยมีสามข้อเรียกร้องดังนี้ หนึ่ง ต้องมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ศาลต้องเป็นกลาง เป็นอิสระ และปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชน ผู้บริหารศาลต้องไม่แทรกแซงกระบวนการพิจารณาคดี สอง ยุติการดำเนินคดีความกับประชาชนที่ใช้สิทธิและเสรีภาพการแสดงออกความคิดเห็น การชุมนุมและการแสดงออกทางการเมือง สาม พรรคการเมืองทุกๆพรรคต้องเสนอนโยบายเพื่อประกันสิทธิเสรีภาพ และมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน โดยยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และ หนึ่งหนึ่งหก
หากเพื่อนของเราทุกคนยังไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัว และหากข้อเรียกร้องเหล่านี้ไม่เป็นผล เราจะทำการยกระดับทั้งจากข้างในคุกและจากข้างนอกคุก ถ้าภายในวันที่ สิบแปด มกราคม ที่จะถึงนี้ เพื่อนของเราไม่ได้รับการประกันตัวครบทุกคนและข้อข้อเรียกร้องเหล่านี้ไม่เป็นผลเราจะยกระดับในวันที่ สิบเก้า มกราคม วันพฤหัสที่จะถึงนี้ค่ะ และขอยืนยันว่า การต่อสู้ครั้งนี้เราจะไม่อ้อนวอนร้องขอความเห็นใจใด ๆ ทั้งสิ้นจากศาลและพรรคการเมือง เพราะนี่คือสิ่งที่พวกคุณทุกคนควรจะมีมโนสำนึกได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วด้วยซ้ำ
เรื่องของ นอท นะฮะเจ้าของแพลตฟอร์มนะฮะกองสลาก plus นะฮะปรากฏว่า หลังจากที่ ออกมาเคลื่อนไหว นะฮะเล่นงานสันทนะ ไม่นานนะไปสนับสนุนชูวิทย์ไปแจ้งความเอาผิดสันทนะ จากนั้นก็โดนเอาคืนนะเปิดเผยว่าร่ำรวยโน่นนี่นั่นโดนขุดคุยไปเบื้องหลังว่าเกี่ยวข้องกับเพจสามนิ้ว นะครับและปรากฏว่าต่อมานายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์สั่งให้มีการตรวจสอบ นะครับก็มีการส่ง ดี เอส ไอ เข้าไปทำการตรวจสอบตำรวจเข้าไปทำการตรวจสอบนะฮะแล้วก็เอาหมายค้นบุกเข้าค้น ดี เอส ไอ ก็พบว่านะครับคดีที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินมีการใช้เงินไปลงทุนในกองสลากพลัส เขาก็ยอมรับนะว่า เขาโง่ที่ไม่มีการตรวจสอบเรื่องนี้ก่อนนะจนเป็นที่มาของการถูกตรวจสอบแต่ ดี เอส ไอ นะฮะเรียกมาทำการตรวจสอบ สอบปากคำเพื่อเป็นพยานในเบื้องต้นยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อมาอีกไม่กี่วันตำรวจก็ บุก เข้าทำการตรวจค้นกองสลากพลัสแจ้งข้อกล่าวหาว่า มีสลากจำนวนเจ็ดสิบใบที่ขายเกินราคาเอากำลังตำรวจบุกเข้าทำการค้นทันทีในขณะที่ช่วงเวลาเดียวกันนะฮะม็อบสามนิ้ว นะฮะก็มีการถอนประกันตัวเองสองราย นะฮะการถอนประกันตัวเองก็อ้างว่าเพื่อที่จะเรียกร้องนะฮะให้รัฐบาลให้ศาลนั้นต้องปล่อยตัวคนของพวกเขาทั้งหมดและยุติคดีต่างๆทั้งหมดนะในขณะที่ก้าวไกลพิธาก็บอกว่าเคารพการตัดสินใจ ของคนเหล่านี้นะฮะการเคารพการตัดสินใจแล้วเกมต่อไปถ้ามีรัฐบาลใหม่นะในภายหน้าก็จะทำการนิรโทษกรรม ในเชิงงานสังเคราะห์ทั้งสองประเด็นถามว่าเกี่ยวข้องกันยังไงนะนอตก็เป็นคนกลุ่มเดียวกันกับฝั่งสามนิ้วการตั้งพรรคการเมืองของเขาเพื่อที่จะ ให้ได้ประโยชน์นะครับอ้างว่าเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ประโยชน์จากการขายหวย ออนไลน์ นะครับหรือหวยต่างๆในราคาถูกไม่ให้เกินราคาซึ่งจริงๆแล้ว รัฐบาลทำไปแล้วนะก็แอปเป๋าตังก็ทำไปเรียบร้อยแล้วแปดสิบบาททำไปนานแล้วเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถที่จะทำให้หวยไม่เกินราคาเหลือเฉพาะหวยแผ่น กับหวยที่นอกระบบ นะเขาบอกเขาไม่ได้ไปซื้อมาจากใครหรอกนะหวยเนี่ยเขาไปกว้านซื้อเจอก็ซื้อซื้อมานะให้ผมเป็นพยานผมก็ยืนยันว่าผมไปซื้อมาไปเรื่อยผมไม่ได้เอามาให้ผมโดยตรงเป็นข้อกล่าวอ้างซึ่งกองสลากก็ยืนยันว่าใครที่ไปเข้าแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยก็จะลื้อจะถอน นะกรรมสิทธิ์สิทธิต่างๆที่กองสลากให้นะซึ่งคราวนี้ก็มีความจำเป็นแล้วนะ นะครับแล้วไปไปมาๆเกี่ยวข้องซึ่งสืบไปสืบมานะฮะเขาก็ไปเกี่ยวข้องกับเพจที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มสามนิ้วอ้าวไปดูกลุ่มสามนิ้วนะฮะปรากฏว่าการตั้งพรรคของเขาขึ้นมาก็ทำเพื่อประโยชน์ตัวเองไม่ได้เป็นผู้ประโยชน์ของใครหรอกไม่ใช่อ้างประชาชนประชาชนเอามาสู้กับภาครัฐลำบากฮะงานนี้ที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือเขาจะรอดจนกระทั่งถึงตั้งพรรคหรือเปล่านี่น่าสนใจนะจะโดนคดีฟอกเงินจะโดนคดีอายัดทรัพย์หรือไม่อันนี้จับตามองให้ดี ในขณะเดียวกันม็อบสามนิ้ว นะที่มีการเคลื่อนไหวกลยุทธ์ที่เขาเดินอยู่ตอนนี้คือให้มีการถอนประกันตัวเองไม่มีใครแกล้งนะไม่มีใครห้ามถอนประกันตัวเองพอถอนประกันตัวเองเข้าเรือนจำก็บอกจะชุมนุมประท้วงรัฐบาลจะต้องมีการ ศาลจะต้องมีการปล่อยตัวพวกเขาภายในสิบแปดวันขอไปภายในวันที่สิบแปด นะตอนนี้ก็เลยวันที่สิบแปดมาเรียบร้อยละ <laughs> นั่นหมายความว่าหลักของเขากำลังเดินเกมอะไรเดินเกมนิรโทษกรรมซึ่งผมเคยเรียนหลายครั้งแล้วเห็นไหมจำได้ไหมฮะหุ้นส่วน หลักพวกนี้เขาเดินเกมนิรโทษกรรม สิ่งที่สองเรื่องนี้เอามารวมกันมันเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองของฝ่ายซ้ายหนึ่งเดินเกมแพ้ชนะนิรโทษกรรม ต้องแก้มาตราหนึ่งสองนะตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาก็เป็นคนกลุ่มเดียวกันกลุ่มสามนิ้ว นะถามว่าเป็นประโยชน์เพื่อใครก็ประโยชน์พวกเดียวกันนะตอนนี้ก็เริ่มมีการตั้งกรรมการสอบอาหารในสภาผู้แทนราษฎรไปไปมามาเกี่ยวข้องกับม็อบสามนิ้วนะพรรคการเมืองเดียวที่ไม่ลงชื่อในการสอบสวนเรื่องนี้กลับกลายเป็นก้าวไกลไปไปมามาโป๊ะแตกโป๊ะแตกโป๊ะแตกมากขึ้น ที่สำคัญไปมากกว่านั้นสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นี้นะครับมีความชอบธรรมไหมก็มีความชุมนุมประท้วงพยายามเรียกร้องโน่นนี่นั่น เพื่อสร้างเป็นประเด็นทางการเมืองแต่ที่น่าสนใจคือสื่อมวลชนไม่ให้ความสนใจนะครับและพยายามจะใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือปลุกกระแสเพื่อให้ชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็แค่นั้นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ลูกหลานของพวกเรา กำลังเติบโตท่ามกลางกระแสสังคมวัตถุนิยมต่างๆเหล่านี้ สังคมที่มีแต่ความรีบเร่ง
ภาพคนร้ายสวมใส่กางเกงยีนสวมรองเท้าผ้าใบหมวกแก๊ปใส่หน้ากากอนามัย
วุ่นวาย แก่งแย่ง และไม่พบกับความสงบ จนบางครั้งพวกเราคงหลงลืมไปแล้วว่าเราเคยมีความสุขกันอย่างไร และอาจจะลืมคิดไปว่าที่เราเป็นอยู่นี้มันดีอยู่แล้ว มีบางคนที่อิจฉาคนไทย ที่เรามีอาหารที่อร่อย มีแหล่งท่องเที่ยวสวยๆมากมาย มีคนไทยที่น่ารักและใจดี
I love it. It's very nice. It's very safe and I feel very comfortable. We've had a lovely time. And I really like the culture. I just love Thailand. I fell in love in Thailand.
และที่สำคัญ เรามีพระมหากษัตริย์ที่ทรงรักและห่วงใยประสบนิกรของพระองค์ พระองค์ท่านทรงอยากเห็นคนไทยมีความสุข ความสุขบนพื้นฐานแห่งความพอเพียง
อยู่อย่างพอเพี
นั่นคือความสุขที่ยั่งยืน
ยง ใกล้ตัวความสุขยังมี
อย่างแท้จริง
อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้น
และเราโชคดี ที่มีจิตอาสา เก้าศูนย์สี่
พร้อมเสียสละ
เป็นผู้น้อมนำพระราชปณิธานนั้น
จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
ไปสู่คนไทย
พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน